มาดูเรื่องของการสอนภาษาจีนนะคะของสถานกงสุลใหญ่จีนที่ขอนแก่น
ครับ
ไม่ได้สอนให้ใครสอนให้ตำรวจท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ
อ่า
ตำรวจท่องเที่ยวนะคะจับมือสถานกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนติวเข้มภาษาจีนนะคะเน้นหนักบทสนทนาศัพท์การท่องเที่ยวและยุทธวิธีตำรวจทางด้านท่านพงษ์สยามค่ะมั่นใจทลายกำแพงด้านภาษาให้กับตำรวจท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวขอนแก่นพลตำรวจตรีพงษ์สยามมีขันทองรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมด้วยนางหลิวหงเหมยกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่นร่วมเป็นประธานเปิดโครงการอบรมภาษาจีนสำหรับตำรวจท่องเที่ยวประจำปี 2567 ซึ่งสถานกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่นได้ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกำหนดจัดอบรมขึ้นนะคะโดยมีข้าราชการตำรวจท่องเที่ยวในสังกัดภาคอีสานเข้าร่วมรับการฝึกอบรมรวม 30 คนค่ะด้านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะได้กล่าวว่าข้าราชการตำรวจท่องเที่ยวชุดที่1นะคะที่ปฏิบัติหน้าที่ในภาคอีสานเข้ารับการฝึกอบรมรุ่นแรกจำนวน 30 คนทั้งหมดปฏิบัติงานในส่วนของสายตรวจชุดสืบสวนและ10 เวรอำนวยการประจำสถานีค่ะซึ่งทุกคนนะคะจะต้องให้บริการและรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนที่มีมาอย่างยาวนานและขณะนี้รัฐบาลทั้งสองประเทศได้มีนโยบายฟรีวีซ่าซึ่งมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานั้นจึงทำให้คนจีนเดินทางมาประเทศไทยและคนไทยเดินทางไปประเทศจีนมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะกับการท่องเที่ยวค่ะไปฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกันค่ะ
ทีนี้ทางเนี้ยเราก็เล็งเห็นได้ว่าอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าคนจีนนะครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยได้มาท่องเที่ยวประเทศไทย จะมาเป็นนักท่องเที่ยวก็ดี จะมาทำงานก็ดีนะครับทำธุรกิจก็ดี หรือจะมาติดต่ออะไรต่างๆ ก็ดี เข้ามาเป็นปริมาณมากนะครับ โดยเฉพาะปีนี้นโยบายรัฐบาลเนี่ยได้เปิดให้ฟรีวีซ่าด้วยนะครับ เพื่อจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนให้มาสัมผัสวัฒนธรรมไทยนะครับ สิ่งต่างๆของไทยที่ดีๆ แล้วก็ได้นำ เศรษฐกิจต่างๆที่ดีขึ้นมาให้กับประชาชนพี่น้องชาวไทย เราก็จึงเล็งเห็นได้ว่า <coughs> ความปลอดภัยเนี่ยทางตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยได้ทำเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ มีความปลอดภัยอย่างยิ่งนะครับ การดูแลเรื่องอาหารการกินความการท่องเที่ยวสวยงามอันนี้กระทรวงการท่องเที่ยวดูแลอยู่แล้ว อันนี้ก็ขาดที่ว่า ภาษานะครับ ภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาที่สำคัญนะครับ ภาษาหนึ่งของโลกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางตำรวจท่องเที่ยวที่ผมได้กล่าวนานไปแล้วเนี่ยท่านก็ได้มีเล็งเห็นผลไปข้างหน้าว่าต้องจัดอบรมให้กับตำรวจท่องเที่ยวผู้ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ ต้องสัมผัสประชาชนคนจีนเนี่ย
ขณะที่กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า จากข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทย ซึ่งระบุว่าภายหลังจากนโยบายฟรีวีซ่าตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยแล้วกว่า 3.7 ล้านคน สูงที่สุดในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ขณะที่ตลอดทั้งปีนะครับรัฐบาลไทยตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวจีน เดินทางมาท่องเที่ยวในภูมิภาคต่างๆของไทยมากถึง 7.3 ล้านคนครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เป็นการเสริมศักยภาพให้กับพี่ๆตำรวจท่องเที่ยวด้วยค่ะ ต่อไปก็จะได้สื่อสารกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนนะคะที่ณตอนนี้มาเที่ยวที่บ้านเราเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอีสานค่ะ
ครับ